ก่อนไม่ต้องไปเครียด
แล้วก่อนไม่ต้องไปเครียด
หมอเดชหมอเดช
ไหน
นี่หมอเดช
หมอยอดเดช <laughs> อันนี้ยายพินมาบ้านลุงเดชอีกแล้วนะจ๊ะ จะถ่ายคลิปหน่อยนะ อันนี้ยายพินมาบ้านบ้านลุงเดชอีกแล้วนะ นี่
ทีแรกเราก็เป็นทุกข์กับมันโอ้โห
อันนี้หมอจินดาโอ้โห
แม้วันนั้น
ถ้าทำบอลลุ่งหน่อยเนาะ
เขาเองไปถ่ายบ้านนั้นตังเลยนี่หว่า
บ้านขายก็ไม่มีใคร
มันตะแคก
บาตะแขกอ่ะ
เขาไม่มีใครขายบอนให้หนูเขาห้ามหนูเข้าบ้านกันทุกคนแล้ว เขาบอกว่าหนูถ่ายแล้วเขาไม่มีความสุขเลย <laughs> เขาห้ามเข้าบ้านแล้ว
ไอ้นั่นลูกบอลลูกน่ะ
จ้ะ
เนี่ยไอ้ต้นไม้กลม
เนี่ยนะ โหลุงผสมเอง
โอ้สวยกว่านี้ก็มี
เจกันนี่กับมี
นะมันไม่แม่มันเนี่ย
อันนี้หมอเดชหมอหมอยอดเดชแต่นี่หมอเดชโดยลุงเดชอะ ไก่ทองประเสริฐ
ก็มันไม่มีชื่อตั้งชื่อเราแม่
หมอเดชอันนี้ชื่อลุงเดช คุณเดช <laughs> อันนี้
เนี่ย มันไม่อยู่ต้นหนึ่งเป็นลูกบอลนะนะ
ยอดขุนพล
จ้ะ
ใบกลมคล้ายๆกับหมอจินดาแต่มาเสือกป้าย ตอนนี้
เนี่ยเนี่ย
เราได้ต้นหนึ่งแล้วนะไอ้ที่หน่อมันมันอยู่ตรงไหนหมด
เดี๋ยวมากวางลุงเดชพูดเขาบอกว่าบอนน่ะจะล้นตลาดจริงไหมลุงลุงทำมาลุงเดชทำมานั่งกี่ปีแล้วมาสัมภาษณ์ลุงเดชกัน
นะ ทำมาตั้งแต่สี่สิบปีแล้ว
อ่ะแล้วมีล้นตลาดไหม
ขายตั้งแต่ต้นละอ่าสิบบาทยี่สิบบาท
อ่ะ
นะขายได้ถึงทุกวันนี้
อ่าต้นละสองร้อย
อ่าเอ๊ะบอลทำไมขายได้บอนสีนะ
อันนี้
บอนสีขายได้ตั้งกับพระถึงชี
พระถึงชี
จริงไหม
จริง
ต้นไม้อื่นนี่พระชีไม่ซื้อ
แน่มาฝากจริง
จริงไหม เออ
อ่ะ
ขายมาทำบอนมาตั้งสี่สิบกว่าปีแล้ว เป็นกรรมการบอนที่ลพบุรีนะทุนหลวงรอเกล้านี่
ใบประกาศเป็นปึกเราเคยถ่าย
ใบประกาศมีเป็นปึกเนี่ย
ใช่
มาดูได้เลย
ใช่
ขายไม่ได้นะ
ใช่
มันไม้ใบขายไม่ได้แต่บอนนี่ขายได้เอ๊ะทำไม พระชีซื้อใช่ไหมแต่ไม้ใบน่ะ มีพระชีซื้อไหมไม่ซื้อ
ไม่มี
ไม่รู้ขายมันอยู่ถึงทุกวันเนี่ย เมื่อก่อนนะขายสามต้นร้อย ก็ไม่มีรูปรีขายไปขายมาจนปลูกตึกได้หลังหนึ่งนะไปดูนะ
โอ้โหบ้านลุงเฟอร์นิเจอร์ลุงนะอย่างเพียบ
มาดูได้เลย
ใช่
บอกมันมาดูได้เลย
อันเนี้ยและใครที่กลัวว่าทำบอนแล้วจะเจ๊งจะขายไม่ได้มาฟังลุงนะ
ขายขายไม่ได้ไม่ได้ขายมาสี่ห้าสิบปีแล้วเนี่ย
ไม่มีล้นตลาด
นะ มันไม่มีจะขายมันไม่ใช่มีลงตลาด
วันนี้นะไม่อยากจะพาไปหลังดูโรงเรือนตะเดชเดี๋ยวเดี๋ยวยายพินไปถ่ายโรงเรือนให้ดูก็ได้แต่ไกลจังเลย มันไม่มีจะขายมันไม่ใช่ขายไม่ได้
มันไม่มีจะขายใช่
ไม่มีจะขาย
จ้ะ
ตอนนี้เลยนะไม่ได้พูดเล่น
จ้ะ
ตลาดไทยสั่งไว้ประมาณห้าร้อยต้น
โอ้โห
ตลาดไทยเลยนะ แล้วผู้ใหญ่โชติมีพันต้นเอาหมด
เนี่ย
นี่แล้วก็ กรุงเทพโอ้โหสักยี่สิบเจ้าตอนนี้ ไม่มี
ไม่มีขาย
ไม่มีขายแล้วตอนนี้มีกระโจมอยู่ถ่ายกระโจมคนดูไป
ป่ะเดี๋ยวหนูไป
ประมาณหนึ่งร้อยต้น
มาเดี๋ยวหนูไปถ่ายกระโจมก่อนนะ
เออ
ป่ะเดี๋ยวขอเวลาแป๊บอันนี้ดินลุงนะ กระถางลุงถือทีนึงรถมาส่งเป็นกระบะรถจ้ะ ลุงส่งทีกระถางนะ
ซื้อทีสี่ห้าพันลูก
ที นั่นแหละ ไม่แต่ไม่พอขายเชื่อยายพินกันยัง
ไม่พอขาย ถ้าใครไม่นั่นก็มาดูที่บ้านนะ
วันนี้พา
พิจิตร
เคยพามาบ้านลุงเดชมีแต่บอนสวยๆวันนี้ไม่มีเลยหมดลุงเดชขายหมดจริง
ขายกระจงก็ดู ไอ้ตรงนี้หนึ่งที่
พา ไปดูหลังบ้านอีกเนาะไป
โน่นข้างบ้าน
ไป หนูไม่ได้มานานเป็นเดือนแล้วมั้งเนี่ยที่หนูไม่ได้มา
เออดักฟ้าว่ะ
ไม่ถึงมั้ง
ที่มาครั้งนั้นที่บอลใหม่
หนูมารอบนั้นจำหนูได้ปะแล้วหนูก็ไม่ได้อะไรไปมาไรอิ๋วเพราะมันต้นเล็กหนูดูไม่ออก
ตัวเล็กเขาไปหมดเลยอย่างนั้นอ่ะ
หนูไม่รู้ไงตาว่ามันคืออะไรบ้าง
โอ้โหแล้วนี่ตู้ไอ้บอลเหรอ
อ่าตู้บอล
นี่ซ่อนไว้
ซ่อนเหรอ
นะข้างบ้านเนี่ยพินตรงนั้นเนี่ยมีอีก
คัดเอาบอลดีๆมาไว้ตรงนี้ไง เราก็จะขายแพงหน่อย
ใช่ใช่ใช่
นั่นแหละตรงนั้นพินเฮ้ย
ไหน
โจมเห็นไหมข้างอ่ะหน้าเองอ่ะ
โห
ข้างนอกอีก
น้ำท่วม
อาณาจักรอาณาจักร
อัน
ไอ้นั่นนะเขาเรียกอะไรแดงหยิกไอ้นี่ไว้ไง
อับสรสวรรค์เยอะเลยที่นี่
ไหนแสดงว่าเต่าลงเอาส
เมื่อกี้นู้นแล้วอันนี้
โอ้โห แววสวยๆทั้งนั้นเลย
แววสวยมากเลย
อันนี้ไม่ต้องมาบ้านลุงนะลุงลุง
อักษรมีต้นเดียวของมัน เนี่ยของมันใช่ไหม
โอ้โห
ไอ้นี่เขาเรียกอะไร
ไหน
ที่เหมือนฮกหลง
ไก่ทองไก่ทองประเสริฐ
ไก่ทองประเสริฐ
เขาว่าไม่ใช่ไก่ทองนะเขาว่าอะไรโคจะคงอะไรนะ
ขุนสี ขุนสีโคจคงอ่ะ
ขุนศรีโคชคง
เออขุนศรีคอจะคง
ไก่ทองประเสริฐอันนู้นแม่
อัน
อันนู้นอันนู้นไก่ทอง
อันนู้น
อันนี้ไม่ไม่รู้ใช่ไหม
ไม่แน่ใจ
อันนี้เขาว่าคอจะคงเขาว่างั้นนะ
ก็จะคงก็จะคง
อืม
โอ้โหสวยจริงเนี่ยบอลเต่าเนี่ย
บอลเต๋าบอลเต๋าเนี่ย ขายของมันไม่ได้เลยเจ้าของมัน
อืม
ไม่อยู่เนาะ
นั่นเนี่ย
ไม่กล้าไง
อันนี้บอลแม่พันธุ์เขา
ใช
โหนี่ไงดาว
่
เพชรพันล้าน
อะไรเพชรพันล้านอะไรไม่ใช่เพชรพันล้านเศรษฐีพันล้าน รัตนสิน
ใช่
โอ้โหนี่ของจริงเลี้ยงโตแบบนี้มันจะสวยจริง
อืม ของเขาเนี่ย
เต่าเยอะเลยนะเนี่ยแล้วเต่าก็ผ่าไปเยอะเลย
ใช่
อนุลาป่ะป้า
อะไรของมันมั่งไม่รู้ฮะ
อนุลาป่ะน่ะ
ไหนอะ
ลาขึ้น
บอกลุงละลาขึ้นเนี่ยป้า เนี่ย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  เนี่ยบอกลุงนะเอาป้าเอาแป้งไงเนี่ย ป้าแป้งเย็นโรยตัวแป้งเย็นคนน่ะแป้งเย็นน่ะ
หืม เหรอ มันฝนเยอะไง
เป็นเชื้อราเออเป็นเชื้อรา
จ้ะเชื้อราจริงนะป้าน่ะ
อืม
เชื้อราเชื้อรา
วันนี้เต่าเจ้าของไม่
เจ้าของไม่อยู่อ่ะ
อืม
อยู่เต่าป่วย
อืมอืม
อืมเอาแป้งโหขุนช้างเอาไม่แอบไว้นี่เอง ของหนูหาย
อันนี้ของใครอะป่ะ ของเขาเหรอ
ของเต๋า
สวยมากเลยแม่
อืม ไหนอะ เต่าทำตู้ใหม่เยอะเลยเต่าบอกอยู่
อืม
นี่จ้ะแล้วใครใครจะบอกว่าบอนมัน
จอมทัพปานเลย
ไหน
หนึ่งสองเทียบเลยจอมทัพ
โอ้ เต็มเลยไม่ต้องมากันนะจ๊ะตอนนี้ขอลุงพักผ่อนสักครึ่งเดือนเนาะ
จ้ะ
ครึ่งเดือนจ้ะ
เดี๋ยวรอใหม่
จ้ะสวยทุกต้นเลย
อ๋อเขาเปลี่ยนเป็นไอ้นี่เป็นไอ้นั่นแล้ว เป็นไอ้ทองเหม็นหรือไง
จ้ะในบางคนก็ว่านิลเศษบางคนก็ว่านายท้องเหม็นจ้ะ
อืมมันแล้วมันยังไง
แต่พอพอพอมันโตขึ้นมา เวลาหน้าหนักมันออกใบใหม่แม่คือมันหยิก
อืมใช่
อ่า
มันหยิกของหนูเป็นสีชมพูเลย
ถ้าสีชมพูนายท้องเหม็น แล้วเนี่ยดูว่ามันไม่มีบอนบอนออกไม่ทันจริงๆจ้ะ
นี่ไงนี่ไงนี่นี่ไม่ได้โกหกเนี่ยก็อยู่ในเนี่ย
มันจะเริ่มขึ้นจ้ะ
อืม อืม เขาไอ้ตัดตัดไว้ไงหัว
จ้ะ มันอันของเต่า
อันนี้ก็หกหลงเยอะ
จ้ะ ของ
ของลุงนั่นแหละ
ของลุง
แล้วหกหลงฉันก็ถอนไป
นั่นแหละ
ลงกระถางหน่อย
กลับไปคุย
ๆหกหลงมีราคาไหม
เขากินกันกินน้ำพริก
เออเคยมีแต่สีแดงแต่ไม่ใช่แดงนี้สวยดิ
หนูมีสีเหลือง
เขาเรียกอะไรนะเดี๋ยวก่อน
กระเจียวหวานเหรอเพชรน้ำผึ้ง
เขาเรียกบัวสวรรค์อีกแล้ว
ไม่ได้ อ๋อ
เออน่ะมันมีหลายชื่อ
เออเขาว่าเขาชื่อบัวสวรรค์อีกแล้วเราก็บอกไม่รู้มั้ง
นั่นแหละ นี่ไงแอบมาดูก่อนยายพินเอาบอนมาให้ลุงเพาะไว้
มันยังไม่ขึ้นเลยมันเล็กแกะดิ
มันโตช้ามากบอนที่ยายพินผสมไว้แล้วมาให้ลุงเพาะ
นู่น
อ๋อมอนเม็ดเหรอเนี่ย
ของของพินมาผสมไว้ก็มาให้
ลุง ลุงเอามาแอบซ่อนไว้
อุ้ยนึกว่าอะไร
ไหน
นู่นน่ะ
อ๋อมันยิบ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 อย่างเงี้ยหนูไม่รู้หนูก็รอมันโตแต่ในกระมัง
ถ้าโตแล้วมันเน่า
อ๋อเขาต้องแยกแต่เล็กๆอย่างนี้
เออ อันนี้หกหลง อันนี้คัดไว้นี่ไม่ขายเลยขายไม่ได้
อ๋อ ทำไมล่ะ
โอ้ย
เอาขายไปเอาที่ไหนอ่ะ
อ๋อแสงขแมนด้วย
แสงขแม่นี่ก็ให้มา ไอ้ไอ้นี่เขาก็ให้มา
เจ้าจักรพรรดิ
ไอ้ตัวนี้ซื้อมาตัวนี้สามร้อย
หนังใหม่อะนะ
ไม่ใช่
อะไรอะขุนศรี
ไม่ใช่
แล้วอะไรล่ะ พญาเกษตรศาสตร์อะ
มันชื่ออะไรกันไม่รู้
ไอ้ที่เราเถียงกันตอนนั้นน่ะ
แพง
ใช่
ตัวใหญ่ของเรา
อยู่ตัวนี้เหมือนคุณสี
จ้ะ
ตัวใหญ่ของเราอะ
แต่มันไม่เหมือนกัน
ใช่
ตัวใหญ่ของหนูอะ
อืม
ไอ้นี่ของพวกบ้านเขาเลยยังไม่ได้ออกไปโน่นฝนตก
อ๋อ
อันนั้นไอ้นั่นไอ้อะไรวะ
คุณไอ้นั่น หกหลง
อ๋อลูกไม้มันต้องแยกตั้งแต่อย่างนี้เหรอลุงหนูก็เพาะขึ้นเป็น
แยกตั้งเล็กๆถ้าโตขึ้นแล้วยังไม่ทันแยกมันตายก่อน
หนู เออหนูถึงว่าหนูเพาะเป็นปึก
เนี่ยพอมันขึ้นมาสองใบสองใบมันตายแล้ว
แม่ดูสร้อยแสงแดงนะหนูอยากเห็นต้นใหญ่หรอ
มีต้นเดียวแค่นั้น
อ๋อนี่คือเคล็ดลับเลย
นี่ลูกไม้นี่หนูนี่นี่ลูกไม้ลุงนี่เห็นไหมเนี่ย
สวยลูกไม้ลุงสวย
สวยๆอย่างนั้นนะลูกไม้นี่
ลูกไม้ ลูกไม้ขุนเดช
นี่นี่นี่คุณช้างมีสามต้น
ๆอืม
พอตั้งปีที่แล้วมันเพิ่งขึ้น